คุณ เฮ้ยคุณ เดี๋ยวคุณ อะไรเนี่ย นี่ ตาบอดไม่พอยังหูหนวกอีกเหรอ
มันก็ถูกต้องแล้วล่ะครับ ที่คุณจะช่วยผมอะ แต่คุณรู้ไหม ว่าคุณกำลังจะทำให้ผมเสียเงิน1 ล้านบาท เพราะคุณ
เห็นไหมล่ะครับคุณแน็ก ผมบอกแล้วว่ายังมีคนดีๆอยู่บนโลกใบนี้ จ่ายมาเลยครับ1 ล้าน
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้ว่า เงินเท่านั้น ที่ครองโลก
อะไรเนี่ยนี่ พวกคุณสองคน พนันกันเหรอว่าผมจะช่วยคุณอ่ะ
ก็ใช่นะสิครับ พวกเราพนันกัน
คุณ แม่งป่วยวะ
เดี๋ยว ผมเชื่อว่าทุกการทำงานเนี่ย มันจะต้องได้รับค่าตอบแทน ในเมื่อคุณช่วยผม อ่ะ นี่คือค่าตอบแทนที่คุณช่วยผม เราไปสิ เงินนะ มาเอาดิ นี่ผมคิดว่าเงินเนี้ย มันคงมากพอ หรือว่ามากกว่าเงินเดือนของคุณที่หามาทั้งปีหรอกนะ มาเอาสิ <laughs> เฮ้ย นี่ทำอะไรอ่ะเงินนะ
ในโลกใบนี้ ยังมีสิ่งที่มีค่ากว่าไอ้กระดาษพวกนี้อีก
เดี๋ยว ฉันไม่ชอบให้ใครมาหยามหน้าฉัน แล้วปฏิเสธ สิ่งของที่ฉันจะให้ ยังไงวันนี้ฉันต้องทำให้มันสำเร็จ กลับมานี่ก่อน
โอเค แล้วคุณมาพนันกับผมไหมล่ะ ว่าในโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงิน ให้ผมไปบ้านคุณ แล้วผมจะเลือกของมันหนึ่งอย่าง ตกลงไหม
กล้าไหมครับคุณแน็ก ผมอยากรู้เหมือนกันอะว่าบ้านคุณจะมีของมีค่าอะไร ที่มันจะเอา
ตกลง
ได้ งั้นก่อนผมเข้าบ้านคุณ คุณต้องปิดตาด้วย
โอเค นี่นายทำฉันเหมือนคนตาบอดจริงๆเลยนะ อยากได้อะไรอะ เอาไปได้เลยนะ หรือว่านายอยากได้เครื่องเพชร แต่ถ้าเกิดว่านายอยากได้เครื่องเพชรเนี่ย มันอยู่ในตู้เซฟข้างบน นายต้องให้ฉันลืมตาก่อน ฉันถึงจะเอาให้ได้
แน็ก
ผมเลือกเธอ
ไม่ได้
เอ้า ก็คุณเป็นคนบอกผมเองนะ ว่าสามารถเลือกอะไรก็ได้ในบ้านนี้
แต่เขาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งของ และอีกอย่างเนี่ย เขาก็เป็นภรรยาผมด้วย
งั้นสิ่งที่คุณพูดมามันก็ผิดทั้งหมดนะสิ ยังมีสิ่ง ที่มีค่ามากกว่าเงิน ใช่ไหม
ไม่ได้
หมายความว่าไงคะ
ก็เขาแพ้พนันผมไงครับ เขาพนันกับผมไว้ว่าในโลกใบนี้เนี่ย ไม่มีอะไรที่มีค่าไปมากกว่าเงิน
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง คุณเห็นฉันเป็นตัวอะไร ฉันไม่คิดเลยนะว่านิสัยคุณมันจะแย่ขนาดเนี้ย ทำไมเมาแบบนี้ทุกวันอีกแล้ววะ ดื่มเหล้าเยอะมันไม่ดีนะแน็ก
โอ้ย จะบ่นอะไรเยอะวะ ทำงานทำธุรกิจ มันก็ต้องมีสังสรรค์เป็นธรรมดาปะ จะบ่นอะไรมากวะ
งั้นดื่มน้ำก่อนนะ
เอาเว้ย ทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย เหนื่อยก็เหนื่อยอ่ะ มีกินมีใช้ทุกวันนี้เพราะอะไรรู้ไหม กูเนี่ยทำงานคนเดียว นี่นะ งานที่ทำกับพี่ไม่ยากเลยนะครับ
อืมค่ะ
แป๊บนึงนะครับ ว่าไงอ่ะ
คุณอยู่ไหนคะ
โอ้ยผมอยู่ที่ประชุมอยู่ยังไม่ว่างอ่ะแค่นี้นะ
ในเมื่อคุณพนันแพ้เขา ฉันก็จะทำตามที่คุณพูด ฉันจะไปกับคุณค่ะ
เออ งั้นก็ได้ งั้นครั้งนี้ ถือว่ากูแพ้มึงแล้วกัน แต่เดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเอง ว่าเงิน มันมีอำนาจมากกว่าทุกอย่าง แต่ฉันก็ใช้เงินตามหาเขา ได้อย่างง่ายดาย แต่มึง ต้องห้ามทำอะไรเมียกู เข้าใจไหม
โอเค
ฮัลโหล ทำยังไงก็ได้ ตามหาภรรยาผมให้เจอ ไม่ว่าจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง เป็นยังไง เจอแล้วใช่ไหม
ยังเลยครับ
นี่มันเป็นไปได้ไงอะครับ นี่ผมจ่ายเงินคุณเยอะมากแล้วนะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวผมจ่ายเงินเพิ่ม ให้คุณไปจ้างนักสืบเพิ่ม ยังไงคุณต้องหาให้เจอ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
อีกตั้ง100,000 บาทเลยนะครับคุณแน็ก
อะไรนะ นี่ยังไม่เจออีกเหรอ ผมไม่สน ยังไงต้องหาให้เจอ ผมเสียไปกับคุณเยอะแล้วนะ ว่าไงอีก
สวัสดีครับ ผมเองนะ นี่ก็หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ยังหาไม่เจออีกเหรอ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่ได้ทำอะไรภรรยาคุณหรอก
ถ้ามึงจะโทรมาตอกย้ำกู มึงไม่ต้องโทรมาดีกว่า กูยอมแพ้มึงละ มึงคืนเมียมาให้กูซะ มึงต้องการเงินเท่าไหร่มึงบอกกู เฮ้ย
ฉันถามว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ทำไมคุณไม่ตอบอ่ะ
น้องน้ำตาล เขาเป็นเด็กฝึกงาน ที่จะมาฝึกงานเป็นเลขาส่วนตัวของผม ผมบอกแล้วไง เพราะมันไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ
ไม่มีอะไรได้ยังไงอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นนั่งตักคุณ คุณกอดเขาขนาดนั้นน่ะ ฉันขอถามคุณหน่อยเถอะ คุณกอดฉันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่หรอ
บอกแล้วนะ ว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น วันนี้ผมจะพาเขาไปงานเลี้ยง รุ่นพี่ที่เปิดบริษัทใหม่ ผมจะพาเขาไปด้วยและคุณไม่ต้องถามนะ ว่าทำไมไม่พาคุณไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าผมพาคุณไปอ่ะ ผมขายหน้าอับอายแย่ที่มีภรรยาโทรมๆอยู่คนละระดับกับเขาแบบนี้อ่ะ
วันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเรานะ คุณจำได้ไหม
แล้วมันสำคัญมากเหรอ ฮะ วันนี้เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ ได้กำไรมานิดหน่อยอ่ะ เอาไป
ฉันไม่ได้ต้องการเงิน สิ่งที่ฉันต้องการคือเวลาที่อยู่กับฉัน คุณให้ฉันไม่ได้หรอ
บอกว่าไม่ต้องการเงินอย่างนั้นเหรอ ต้องการหน่อยเถอะ เอาเงินพวกเนี้ย ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ ปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้อ่ะ เอาไปใช้เถอะ เงินเนี่ยมันซื้อได้ทุกอย่าง ซื้อความสุขได้ด้วย
ทำไมตอนนั้น ฉันถึงคิดที่จะแต่งงานกับคุณนะ
คำพูดนั้น มันควรออกมาจากปากผมมากกว่านะ
ในใจฉันเจ็บ ในใจฉันปวด เจ็บปวดรวดร้าวกับความรักที่เธอทำไว้ อีกนานเท่าไหร่ กว่าความเจ็บนี้จะหายไป ตัวฉันต้องเสียใจอีกนานไหม ไม่รู้นานเท่าไหร่
เมย คุณอยู่นี่นี่เองอะ
คุณหิวข้าวไหมคะ
คุณหิวเหรอ งั้นสั่งมาเยอะๆเลยไหม
ไม่ค่ะ เมยขอแค่ข้าวกะเพราจานเดียวก็พอ
กินแค่นี้มันจะอิ่มเหรอ สั่งมาเพิ่มอีกไหม
คุณมีเงินเหรอคะ
ตอนนี้ผมหมดตัวแล้วล่ะ ผมใช้เงินที่ผมมีทุกบาททุกสตางค์ เพื่อตามหาคุณ ผมเอาเงินจ้างนักสืบ จ้างทุกคน ที่ผมคิดว่าเขาจะตามหาคุณเจอได้อะ แต่ผมก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าผมจะมาเจอคุณ ในที่ง่ายๆในที่ที่ ผมไม่ต้องเสียเงินอะไรแบบนี้
คุณรู้ไหมคะ ว่าทำไมฉันถึงแต่งงานกับคุณ ก็เพราะว่า ข้าวกะเพราจานนี้แหละค่ะ
ไปออกจากบ้านฉันไปเลยนะ ฉันห้ามไงก็ไม่ฟัง แล้วแกไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไป ไอ้ลูกไม่รักดี
คุณหิวข้าวเหรอ
เปล่าค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมีเงินอยู่40 บาท กินได้อยู่นะ หิวก็เข้าไปกินเถอะ อ่ะ หิวก็กินนะ จะได้มีแรงเดินทางต่อ
กินซิ ฉันเชื่อนะ ว่าอนาคตในวันข้างหน้า เราต้องดีกว่านี้แน่นอน เราหย่ากันเถอะ
ไม่อะเมย ผมไม่ยอมอะ ผมขอโทษนะเมย ขอโทษทุกอย่างที่ผ่านมา ตอนนี้ผมรู้แล้วนะ ว่าเงินอะ มันไม่ได้สำคัญที่สุดในชีวิต และมันก็ซื้อทุกอย่างไม่ได้ด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมคือเมยนะ ไม่หย่ากันได้ไหมอะ ผมสัญญานะว่าต่อจากนี้ผมจะปรับปรุงตัว ผมขอโทษ
ช่วยพี่หน่อยนะ พี่อยากให้สามีพี่รู้คุณค่าของเงินอะ ตอนนี้เขาทำตัวแย่มาก
ได้ครับ
กินข้าวไหมคะ
แบ่งกันกินก็ได้นะ
Action Project.